บนดาวของท่านเจ้าพิภพสูงสุดคุริรินตกใจจนหงายหลัง ท่านเจ้าพิภพก็ว่าไม่มีทางอื่นแล้ว ตอนนี้มีแต่พวกเจ้าเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับบูได้ คุริรินเองก็ไม่อยากไปถูกจอมมารบูกินอีกแล้วยำฉาก็เดินมาเขาไปอาบน้ำร้อนมา กลับมาที่โลกเบจิโต้ได้กลายเป็นลูกอมรสกาแฟอยู่ในอุ้งมือของบูไปซะแล้ว บูหัวเราะดีใจมาก เขาจะกินละนะ แต่แล้วบูก็ชกหน้าตัวเองจนลูกอมหลุดออกมา ลูกอมยังคงขยับและพูดได้ แม้รูปร่างจะเปลี่ยนไป แต่ดูเหมือนว่าเรื่องความแข็งแกร่งจะเหมือนเดิมนะ ความเร็วก็เท่าเดิม นี่คือลูกอมที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล แล้วลูกอมรสกาแฟก็โจมตีบู จนบูตกลงไปที่พื้น เขาก็พุ่งขึ้นมาโจมตีลูกอมบ้าง แต่ไม่โดนเลย ลูกอมโจมตีบู บูจับได้ยัดมัดใส่ปากตัวเอง แล้วลูกอมก็โจมตีบูต่อไป ลูกอมพุ่งเข้าไปในปากทะลุออกข้างหลัง ตัดหนวดขาดตกลงไปที่พื้น บูซ่อมแซมร่างกาย เสกลูกอมให้กลับเป็นเบจิโต้ตามเดิม บูเบ่งพลังและเข้ามาโจมตีเบจิโต้จนกล้องจับภาพไม่ทัน แต่เขาก็ยังคงโดนเบจิโต้สวนกลับได้อยู่ดี จบลงด้วยการปล่อยพลังไซจนร่างบูเหลือแค่ครึ่งท่อน เบจิโต้ก็ยังคงโจมตีต่อไป บูปล่อยพลังใส่ใกล้ๆ แต่เบจิโต้ก็ไม่เป็นอะไรเลย เขาก็สวนกลับด้วยพลังคลื่นเต่าจนบูเละอีกครั้ง บูก็ซ่อมแซมตัวเองจนกลับมาเป็นเหมือนเดิม จากนั้นเบจิโต้ก็แทงปากบู เบจิโต้จะรอให้บูหายไปจนกว่าจะนับถึง10แล้วเขาก็เริ่มนับ บูก็สังเกตเห็นหนวดตัวเองที่พื้น เขาก็นึกออก หนวดแปลงร่างเป็นก้อนกลมๆลอยขึ้นมาข้างหลังเบจิโต้ แล้วมันก็เขมือบเบจิโต้เข้าไป แย่ละสิ บูหัวเราะออกมาด้วยความสะใจ เขาดีใจแบบสุดๆ แล้วตอนนี้ก็จบลง